เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และอาสาสมัครกิจการพลเรือน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการขับเคลื่อนแผนป้องกันภัยชุมชน ตำบลพลับร่วมใจ แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย โดยเป็นแผนที่จัดทำขึ้นจากประชาชนในชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในชุมชน โดยพื้นที่ตำบลพลับ เป็นจุดรับน้ำเสียของเขตอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีหนองอีเลิง หนองเลิงเปือย เป็นแหล่งรับน้ำหลัก ทั้งน้ำที่ผ่านการบำบัดจากจุดรับน้ำบึงทุ่งสร้าง และน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดจากจุดอื่น ไหลมารวมกันที่หนองอีเลิง ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำชีต่อไป โดยน้ำเสียที่พักอยู่ในพื้นที่เป็นเวลานานจะส่งกลิ่นเหม็น และมีผลต่อการเลี้ยงสัตว์ และดำเนินการเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของชุมชน อาสาสมัครกิจการพลเรือนได้แถลงแผนการดำเนินงาน ประชาสัมพันธ์การทำกิจกรรม เปลี่ยนน้ำเน่าให้เป็นเงิน โดยมีนายวินัยทองทัพ กำนันตำบลพลับ ทุนทางปัญญาและทุนทางสังคมที่สำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม รณรงค์การใช้น้ำเสียจากครัวเรือนมาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์ ผ่านระบบบำบัดน้ำอย่างง่าย พักน้ำ และใช้ชั้นหินในการกรองนำไปใช้รดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ครัวเรือน ผ่านระบบท่อน้ำซึมใต้ดิน ลดการทิ้งน้ำเสียลงคูคลอง และหมุนน้ำเสียในบ่อพักน้ำหนองอีเลิง มาเข้าสู่ระบบกรองอย่างง่าย โดยคลองขุดบำบัดโดยพืชธรรมชาติ ทำให้น้ำปลอดภัยต่อการใช้งาน และหมุนเวียนน้ำมาใช้รดน้ำพืชผัก และไม้ผลในโครงการ สิบเก้า พอเพียงของตำบลพลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน